สวัสดีค่ะนักศึกษาและท่านผู้ฟัง รายการที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้เป็นรายการเพื่อการศึกษา สาขาวิชาวิทยาการจัดการประกอบชุดวิชา 31402 การจัดการทรัพยากรอาคาร เรื่องการจัดการความเสี่ยงและความปลอดภัยในอาคาร ผลิตรายการโดยสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นักศึกษาและท่านผู้ฟังคะ ความเสี่ยงเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นแน่นอน ในการจัดการทรัพยากรอาคารย่อมมีความเสี่ยงขึ้น โดยเฉพาะความเสี่ยงต่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินภายในอาคาร ซึ่งมีความสำคัญมากค่ะ ว่าเราจะจัดการได้อย่างไร รายการในวันนี้ได้เรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ทิพวรรณบุญเพิ่ม อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการความเสี่ยง และความปลอดภัยในอาคารกับเราค่ะ ติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักศึกษา สำหรับเนื้อหาเรื่องแนวคิดเกี่ยวกับความเสี่ยงและก็ความปลอดภัยในอาคารในเบื้องต้นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของความเสี่ยงก่อนนะคะ ความเสี่ยงหมายถึงโอกาสที่ภัยคุกคามอาจเกิดขึ้นหรือก่อให้เกิดความสูญเสียเสียหายหรือเป็นอันตรายกับผู้ใช้อาคารและทรัพย์สินโดยภัยคุกคามในที่นี้จะมีต้นเหตุมาจากสิ่งที่เป็นอันตรายเช่นวัตถุสิ่งของบุคคลหรือเหตุการณ์ต่างๆสำหรับเรื่องของความปลอดภัยจะหมายถึงสภาพที่ปราศจากภัยคุกคามไม่มีอันตรายแล้วก็ความเสี่ยงใดๆจากคำนิยามข้างต้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าความปลอดภัยจะเกิดขึ้นในอาคารเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออาคารดังกล่าวนั้นไม่มีความเสี่ยงหรือความเสี่ยงน้อยที่สุด ถ้าหากอาคารใดมีโอกาสเกิดภัยคุกคามมากก็จะส่งผลให้มีระดับความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นอันจะเป็นผลต่อเนื่องทำให้อาคารดังกล่าวเกิดความไม่ปลอดภัยในอาคารมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ความเสี่ยงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนในการจัดการทรัพยากรอาคารย่อมต้องมีความเสี่ยงเกิดขึ้นโดยเฉพาะความเสี่ยงต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้อาคารนั้นๆ ทั้งนี้ความเสี่ยงต่อความปลอดภัยภายในอาคารสามารถจำแนกออกเป็น3ประเภทหลักคือความเสี่ยงต่อสุขภาพและอนามัยความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุอุบัติภัยแล้วก็ความเสี่ยงต่อความปลอดภัยในสวัสดิภาพและทรัพย์สิน ความเสี่ยงแรกนะคะ ความเสี่ยงต่อสุขภาพและอนามัยจะหมายถึงความเสี่ยงในสภาวะที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้อาคาร ทำให้ผู้ใช้อาคารเกิดความผิดปกติของสุขภาพทางตา จมูก ลำคอ การหายใจ ผิวหนัง แล้วก็อาคารที่ไม่สามารถระบุสาเหตุจำเพาะต่อโรคได้ ซึ่งอาการลักษณะนี้องค์การอนามัยโลกกำหนดชื่อนะคะ กลุ่มอาคารที่เกิดขึ้นนี้ว่าโรคจากการอยู่ในอาคาร หรือ Sick Building Syndrome หรือ SBS ความเสี่ยงต่อสุขภาพอนามัยของผู้ใช้อาคารอาจจะมีสาเหตุมาจากปัจจัยต่างๆ ได้แก่เรื่องของสิ่งแวดล้อมภายในอาคาร การยศาสตร์ แล้วก็ปัจจัยส่วนบุคคล ความเสี่ยงลักษณะที่2คือความเสี่ยงต่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุอุบัติภัย ซึ่งหมายถึงความเสี่ยงจากสภาวะที่เป็นอันตรายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้อาคาร และองค์การเจ้าของอาคาร โดยมีสาเหตุมาจากอุบัติเหตุ เหตุสุดวิสัยและภัยธรรมชาติ อัคคีภัย และการออกแบบและการใช้งานอาคารอย่างไม่เหมาะสม ความเสี่ยงประเภทนี้คาดการได้ยากหรืออาจจะไม่เกิดขึ้น หรือคาดการได้อย่างไม่แม่นยำนะคะ ความเสี่ยงลักษณะที่3คือความเสี่ยงต่อความปลอดภัยในสวัสดิภาพและทรัพย์สิน หมายถึงความเสี่ยงที่เกิดจากภัยคุกคามต่อความปลอดภัยในสวัสดิภาพและทรัพย์สินของผู้ที่อยู่อาศัยภายในอาคาร ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้หลายลักษณะหรือหลายระดับความรุนแรง ตั้งแต่การลักขโมย การโจรกรรม การทำร้ายร่างกาย การคุกคามต่อชีวิต การก่อการร้าย การจลาจล และก็การประท้วงเป็นต้นนะคะ ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นภายในอาคารเนี่ยจะมีผลกระทบต่อผู้ใช้ การใช้งานและก็เจ้าของอาคาร เป็นเรื่องที่อยู่ในความรับผิดชอบโดยตรงของงานด้านการจัดการทรัพยากรอาคาร ที่จะต้องมีการวางแผนแล้วก็หาแนวทางหลีกเลี่ยงหรือลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น รวมทั้งลดผลกระทบและก็ความเสียหายต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นตามมานะคะ ในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงในอาคาร การจัดการความเสี่ยงเนี่ยถือเป็นเทคนิคในเชิงรุก หรือเป็นการจัดการไว้ล่วงหน้าเพื่อรองรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การจัดการความเสี่ยงจึงเป็นกระบวนการวิเคราะห์อย่างมีระบบที่จะพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการที่จะเกิดภัยคุกคามต่อบุคคลผู้ใช้อาคารและทรัพย์สินของอาคาร ผู้ที่รับผิดชอบในการจัดการทรัพยากรอาคารควรทำความเข้าใจร่วมกันในเรื่องของความรับผิดชอบต่อความเสี่ยง ตั้งสมมติฐานของโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยง รวมทั้งเรื่องของการกำหนดความเสี่ยง โดยควรจะต้องเตรียมการตกลงและตัดสินใจในเรื่องระดับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น รวมถึงพิจารณาว่าผู้ใดจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความเสี่ยงนั้นๆนะคะ ในกระบวนการจัดการความเสี่ยงในอาคารเนี่ยจะอาศัยหลักการเดียวกันกับการจัดการความเสี่ยงโดยทั่วไป ซึ่งจะเป็นกระบวนการลดความสูญเสียจากความเสี่ยง ซึ่งประกอบด้วย 4 ขั้นตอน คือการระบุความเสี่ยง การประเมินความเสี่ยง การตอบสนองต่อความเสี่ยง และก็การประยุกต์ใช้เอกสารและข้อมูลด้านความเสี่ยงนะคะ ผู้จัดการทรัพยากรอาคารควรจะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการจัดการความปลอดภัยในอาคาร ทั้งก่อนเกิดเหตุ ระหว่างเกิดเหตุ แล้วก็หลังเกิดเหตุ บทบาทและภาระหน้าที่หลักของผู้จัดการทรัพยากรอาคารในการจัดการความเสี่ยงและก็ความปลอดภัยภายในอาคารเนี่ยจะประกอบด้วย การสร้างความปลอดภัยโดยดำเนินการให้อาคารและทรัพยากรอาคาร ถูกสุขลักษณะทั้งด้านอนามัยและก็ความปลอดภัยนะคะ ตรวจสอบแล้วก็ประเมินความเสี่ยง ดำเนินการจัดการความเสี่ยงโดยกำหนดมาตรการจัดให้มีแผนดำเนินการทุกอย่างเพื่อป้องกันลดทอน แล้วก็หลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น ดำเนินการฟื้นฟูภายหลังการเกิดความเสียหาย เพื่อให้องค์การสามารถกลับมาดำเนินการต่อไปได้อย่างรวดเร็วที่สุด จึงอาจสรุปได้ว่านะคะการจัดการความเสี่ยงนับเป็นศาสตร์แล้วก็ศิลป์ในการที่จะกำหนดประเมิน แล้วก็การตอบสนองต่อความเสี่ยงของผู้ใช้อาคาร และองค์การผู้ใช้อาคาร ตลอดช่วงเวลาการใช้งานอาคารนั้นๆนะคะ กระบวนการจัดการความปลอดภัยต่อสุขภาพอนามัย แล้วก็อุบัติเหตุอุบัติภัยนะคะ การจัดการด้านความปลอดภัยในสุขภาพอนามัย แล้วก็อุบัติเหตุอุบัติภัยจะหมายถึงเรื่องของการดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและอนามัย แล้วก็ลดความเสี่ยงทางด้านอุบัติเหตุอุบัติภัยที่จะเกิดขึ้นกับผู้ใช้อาคาร ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย การปรับลักษณะอาคารเพื่อลดความเสี่ยง การควบคุมคุณภาพของสิ่งแวดล้อมภายในอาคารการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค เพื่อให้เกิดสุขภาพอนามัยที่ดีในอาคาร แล้วก็การจัดทำแผนรองรับเหตุ ฉุกเฉินเพื่อลดความสูญเสียนะคะ การจัดการความปลอดภัยต่อสุขอนามัยนะคะ การจัดการความปลอดภัยต่อสุขอนามัยในที่นี้เนี่ยจะเป็นการศึกษาถึงความปลอดภัยจากความเสี่ยงต่อสุขภาพและอนามัยที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยสำคัญ2ปัจจัยคือเรื่องของคุณภาพอากาศภายในอาคาร แล้วก็การยศาสตร์นะคะ คุณภาพของอากาศภายในอาคารจะมีผลต่อการเกิดของอาการป่วยอันเกิดจากการใช้อาคาร หรือเกิดโรคภัยจากการอยู่ในอาคาร โดยลักษณะอาการเกิดขึ้นหลายรูปแบบ ทั้งเรื่องของโรคทางเดินหายใจ โรคหวัด โรคภูมิแพ้ อาการปวดศีรษะ อาการเวียนศีรษะซึ่งส่วนใหญ่อาการในปัจจุบันเนี่ยนะคะขาดการออกแบบที่สอดคล้องกับลักษณะด้านคุณภาพอากาศที่ดี เพราะฉะนั้นคุณภาพอากาศภายในอาคารจะมีผลมาจากปัจจัยต่างๆ 3 ปัจจัยด้วยกัน ก็คือเรื่องของการออกแบบพื้นที่แล้วก็การจัดการสภาพแวดล้อม อุณหภูมิและความชื้นภายในอาคาร แล้วก็เรื่องของระบบปรับอากาศ เพื่อการออกแบบที่สัมพันธ์กับคุณภาพอากาศภายในอาคารที่ดีจึงควรคำนึงถึงสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาคุณภาพอากาศ เพื่อการปลอดโรคหรืออาการต่างๆนะคะ สำหรับกระบวนการจัดการความปลอดภัยต่อปัจจัยด้านคุณภาพอากาศภายในอาคารจะมีขั้นตอนตั้งแต่เรื่องของการกำหนดรูปแบบแผนงานนโยบาย มาตรการและก็งบประมาณที่แสดงให้เห็นถึงปัญหาด้านคุณภาพอากาศภายในอาคาร ตรวจสอบปัญหาและผลกระทบโดยทำการวิเคราะห์ปัญหาด้านคุณภาพอากาศภายในอาคาร แล้วก็วางแผนแก้ปัญหาทดสอบและนำไปใช้ทำการศึกษาการพัฒนาของวัสดุผลิตภัณฑ์หรือเทคโนโลยีต่างๆ โดยสังเกตได้จากฉลากแสดงประสิทธิภาพ แล้วก็ตัวชี้ระดับคุณภาพ ซึ่งเมื่อทราบปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ควรนำแนวทางที่แก้ไขอันนี้ไป ปรับปรุงต่อไปนะคะ สำหรับ ปัจจัยที่2คือการยศาสตร์เนี่ยเป็นการศึกษาการ สภาพการทำงานที่มีความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปฏิบัติงานและสิ่งแวดล้อมในการทำงาน ซึ่งเป็นการพิจารณาว่าสถานที่ทำงานดังกล่าวเนี่ยมีการออกแบบหรือปรับปรุงให้มีความเหมาะสมกับผู้ปฏิบัติงานอย่างไร เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆที่อาจจะมีผลกระทบต่อความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยในการทำงาน และสามารถเพิ่มผลิตภาพในการทำงานได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเพื่อให้การทำงานตามเป้าหมายเนี่ยเป็นไปอย่างปลอดภัยและมีสุขภาพอนามัยที่ดีเนี่ยจึงควรมีการปรับอุปกรณ์ในการทำงานให้ถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อลดความเจ็บป่วย ซึ่งอาจจะมีผลมาจากเรื่องของการวางตำแหน่ง ทางสรีระที่ไม่ถูกต้อง กระบวนการจัดการความปลอดภัยจากปัจจัยด้านการยศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็มีขั้นตอนคือเรื่องของการกำหนดรูปแบบแผนงาน นโยบายและก็มาตรการและงบประมาณเช่นกันนะคะ ตรวจสอบปัญหาและผลกระทบ โดยอาจจะแยกกลุ่มแล้วก็ทำการจับประเด็นของปัญหาต่างๆ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับอุปกรณ์ แล้วก็วางแผนการแก้ปัญหาทดสอบแล้วก็นำไปใช้เพื่อทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวทางแก้ไขนะคะ ในส่วนของการจัดการความปลอดภัยต่ออุบัติเหตุอุบัติภัยนะคะ อุบัติเหตุอุบัติภัยในอาคารเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทหลักด้วยกัน คือภัยจากอุบัติเหตุในอาคาร ภัยจากเหตุสุดวิสัยและภัยธรรมชาติ ภัยจากอัคคีภัย และภัยจากการออกแบบและการใช้งานอาคารอย่างไม่เหมาะสม สำหรับกระบวนการจัดการความปลอดภัยจากอุบัติเหตุอุบัติภัยนะคะการจัดการอาคารเพื่อให้เกิดความปลอดภัยจากอุบัติเหตุอุบัติภัยภายในอาคารเนี่ยมีขั้นตอนคือเรื่องของการกำหนดนโยบายมาตรการและงบประมาณที่แสดงให้เห็นถึงปัญหาด้านอุบัติเหตุอุบัติภัยภายในอาคารโดยศึกษาจากการใช้งานในพื้นที่อาคารที่เกิดขึ้นในสภาวะปัจจุบันตามประเภทของภัยที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจากการใช้งานในอาคารนั้นๆ ตรวจสอบปัญหาแล้วก็ระบุความเสี่ยงและผลกระทบนะคะตรวจสอบว่า โดยแยกตามประเด็นของปัญหาแต่ละด้านภายในอาคารเช่นภัยจากอุบัติเหตุ เหตุสุดวิสัยและภัยธรรมชาติหรือภัยจากอัคคีภัยนะคะจากนั้นจึงมีการวางแผนการแก้ปัญหาทดสอบแล้วก็นำไปใช้เพราะว่าเมื่อทราบถึงปัญหาที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอาคารแล้วการกำหนดแนวทางแก้ไขก็เป็นขั้นตอนที่สามารถทำได้ง่ายโดยจะมีการแบ่งเป็น3ขั้นตอนคือในขั้นตอนที่จะก่อนเกิดภัยขั้นตอนขณะเกิดภัยแล้วก็ขั้นตอนหลังการเกิดภัยนั้นแล้วนะคะ ในส่วนของการจัดการความปลอดภัยต่อสวัสดิภาพและทรัพย์สินจะหมายถึงการจัดการเพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อความปลอดภัย ต่อสวัสดิภาพชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้อาคารจากบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีเจตนาไม่ดี ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในหลายระดับความรุนแรงตั้งแต่เรื่องของการลักขโมยการโจรกรรมจนถึงเรื่องของการจลาจลและก็การประท้วงเป็นต้นนะคะ การรักษาความปลอดภัยภายในอาคารจึงนับเป็นระบบภูมิคุ้มกันของอาคารหากปราศจากระบบภูมิคุ้มกันอาคารก็จะอยู่ในสภาพที่เสี่ยงภัยโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยนะคะภัยที่เกิดจากการก่อการร้ายยิ่งเพิ่มมากขึ้นอาคารส่วนใหญ่เป็นอาคารที่เป็นอาคารสาธารณะจึงต้องมีการพิจารณาเรื่องของการวางผังเพื่อรักษาความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา ระบบรักษาความปลอดภัยของอาคารเนี่ยมักจะแบ่งได้เป็น2ส่วนคือส่วนเชิงรับแล้วก็ส่วนเชิงรุกนะคะระบบการรักษาความปลอดภัยส่วนเชิงรับเนี่ยก็คือเรื่องของการวางผังอาคารการก่อสร้างอาคารโดยการวางผังอาคารเพื่อรักษาความปลอดภัยจะต้องมีการกำหนดระดับการรักษาความปลอดภัยตามลำดับชั้นจากพื้นที่ด้านนอกสู่พื้นที่ด้านในเพื่อให้พื้นที่ที่มีระดับการรักษาความปลอดภัยต่ำสุดอยู่ชั้นนอกแล้วก็พื้นที่ที่มีระดับ การรักษาความปลอดภัยสูงสุดอยู่ชั้นในสุดซึ่งการจัดระบบการรักษาความปลอดภัยในส่วนเชิงรับนี้นะคะส่วนใหญ่จะทำในขั้นตอนของการออกแบบแล้วก็การวางผังอาคารการผ่านลำดับชั้นพื้นที่การรักษาความปลอดภัยจะต้องผ่านเข้าตามลำดับชั้นแล้วก็ห้ามลัดข้ามขั้นตอนอย่างเด็ดขาดนะคะเมื่อใดที่สามารถมีการลัดข้ามพื้นที่ตามลำดับชั้นได้ก็แสดงว่าระบบการรักษาความปลอดภัยนั้นล้มเหลวนะคะ ในการวางผังการรักษาความปลอดภัยเนี่ยจะต้องมีการกำหนดศูนย์การรักษาความปลอดภัย 3 ศูนย์ด้วยกันนะคะคือศูนย์ปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยศูนย์ควบคุมผู้มาติดต่อแล้วก็สถานที่ตรวจสอบวัสดุวัตถุต่างๆค่ะสำหรับระบบการรักษาความปลอดภัยของอาคารส่วนเชิงรุกคือระบบความปลอดภัยต่างๆที่อาคารจัดเตรียมไว้สำหรับรองรับการรักษาความปลอดภัยต่อสวัสดิภาพและทรัพย์สินของผู้ใช้อาคาร โดยอาจจะมีวิธีการรักษาความปลอดภัยได้หลายรูปแบบเช่นเรื่องของการแสดงตนการควบคุมผู้มาติดต่อการควบคุมทรัพย์สินแล้วก็การควบคุมสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ สำหรับอุปกรณ์ป้องกันทางกายภาพนะคะอุปกรณ์ป้องกันทางกายภาพเนี่ยจัดเป็นการป้องกันที่ผู้ที่จะบุกรุกเข้ามาภายในอาคารเป็นลำดับแรก การจัดระบบการรักษาความปลอดภัยทางกายภาพที่ดีจึงควรมีระดับความสำคัญของพื้นที่หลายระดับพื้นที่ที่มีความสำคัญที่สุดคือพื้นที่ที่เป็นแกนกลางส่วนพื้นที่ที่เป็นมีความสำคัญน้อยที่สุดคือพื้นที่ชั้นนอกนะคะ ซึ่งการจัดระดับความสำคัญของการรักษาความปลอดภัยนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการป้องกันการบุกรุกเข้ามาภายในอาคารนะคะพื้นที่ชั้นนอกก็จะเป็นพื้นที่ที่ ระดับนี้จะประกอบด้วยอุปกรณ์ป้องกันอย่างเช่นรั้วประตูระบบไฟป้ายสัญญาณซึ่งวัตถุประสงค์ของการรักษาความปลอดภัยในระดับนี้ก็เพื่อสร้างอุปสรรคให้กับผู้ที่ประสงค์จะล่วงล้ำเข้ามาในพื้นที่อาคาร พื้นที่ชั้นกลางจะเป็น พื้นที่ที่ประกอบด้วยอุปกรณ์ป้องกันอย่างเช่นประตูกระจกติดฟิล์มกรองแสงช่องระบายอากาศหลังคาฝ้าเพดาน ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของการ รักษาความปลอดภัยในระดับนี้ก็เพื่อเป็นการเตือนแล้วก็ป้องกันผู้อยู่อาศัยภายในอาคารไว้ล่วงหน้า สำหรับพื้นที่ชั้นในสุดเป็นพื้นที่ ที่ประกอบด้วยอุปกรณ์ป้องกันอย่างเช่นประตูหน้าต่างเสริมความมั่นคงพนักงานรักษาความปลอดภัยระบบการเข้าถึงพื้นที่เฉพาะบุคคลอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็กล้องวงจรปิดทั้งนี้หลักการ โดยหลักการแล้วเนี่ยการจัดการด้านการรักษาความปลอดภัยต่อสวัสดิภาพและทรัพย์สินจะเป็นการบูรณาการระหว่างการป้องกันอาคารในด้านต่างๆเพื่อช่วยให้อาคารมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้อาคารค่ะ ในส่วนของการวางแผนด้านการรักษาความปลอดภัยต่อสวัสดิภาพและทรัพย์สินนะคะผู้วางแผนควรให้ความสำคัญโดยแบ่งออกเป็น4ขั้นตอนด้วยกันคือการประเมินความจำเป็นในการรักษาความปลอดภัยขององค์การหรือความเสี่ยงขององค์การแล้วจึงนำความจำเป็นดังกล่าวนั้นมาใช้ในการวางแผนรักษาความปลอดภัยนำแผนไปปฏิบัติและทบทวนแล้วก็ปรับแก้ไขแผนเพื่อให้แผนที่ได้รับในขั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นแผนที่มีความเป็นไปได้แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติงานได้จริง
รายการนี้รองศาสตราจารย์ดร.ทิพวรรณบุญเพิ่มวิทยากร ธนัทแก้วฉายและประกิจจากกลวยควบคุมเสียงสิรินาถบุญรัตน์จัดทำบทและกำกับรายการ ส่วนดิฉันดวงพรทรัพยลักษณ์ดำเนินรายการและควบคุมการผลิตรายการ ติดตามรับฟังรายการเพื่อการศึกษาชุดวิชา 31402 การจัดการทรัพยากรอาคารได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ